สวัสดีครับ ช่วงนี้ตอนบ่าย 3นะครับ เราก็มาดู สวนทุเรียนนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นว่า ใบทุเรียนนะครับเนี่ยมันม้วนนะครับ มันม้วนเนี่ย ไม่ทุเรียนไม่ได้ขาดน้ำนะครับผม ช่วงนี้ก็ พายุเข้าทุกวันเลย แล้วก็ไม่ได้เป็นที่น้ำขังด้วยแต่ เพราะว่านะครับ หลังจากช่วงบ่ายไป ทุเรียนเกิดอาการแบบนี้ในใบแบบนี้นะครับก็คือ มีสาเหตุหนึ่งทุเรียน นอนนะครับหรือพักผ่อนนะครับนี่สาเหตุที่หนึ่งนะครับ นี่โดยเฉพาะหมอนทองนะครับเขาจะนอนหลังจากช่วงบ่ายแดดนะครับใบก็เลยจะเป็นแบบนี้ ไม่ใช่ ทุเรียนเป็นโรคหรือว่าทุเรียนขาดน้ำนะครับนี่มาดูนะครับต้นต่อไปนะครับ ตามมานะครับ ในสวนผมนะครับนี่อีกต้นหนึ่งนะครับที่เป็นอาการแบบนี้นะครับก็พักผ่อนเหมือนกันนะครับ อันนี้เกิดจากความร้อนด้วยนะครับทุเรียนก็เลยนอนนะครับจริงๆแล้วลักษณะแบบนี้นะครับเมื่อ ต้นนี้คือเป็นลักษณะการสลัดใบนะครับร่วงตูมครั้งเดียวนะครับ เกิดจาก นี่นะครับพี่น้องก็คือใบพวกนี้มันมีอายุนะครับ4 เดือน 4 เดือนขึ้นไปแล้ว 5-6 เดือนนะครับทุเรียนสลัดใบพร้อมกันนะครับแล้วก็แทงยอดอ่อนมาแบบนี้เราต้องดูแลนะครับเพื่อน เพื่อนดูแลยังไงครับก็คือ วันนี้อย่างผมนะครับผมจะมาทำ ร่มให้มันนะครับ ทำร่มก็คือเอาแบบง่ายๆเลยนะครับนี่ก็คือ ผมจะใช้กิ่งตาลนะครับบังทางทิศ ตะวันตกนะครับ เนี่ยนะครับ บังไว้อย่างนี้นะครับ พี่น้อง เราจะบังไว้ช่วยมันนะครับจริงอยู่ทุเรียนเป็นพืชที่ชอบแดดนะครับแต่ลักษณะนี้นะครับ จากประสบการณ์นะครับที่อยู่ในสวนผมนะครับ ผมจะทำร่มให้มันนะครับ เพราะฉะนั้นทำร่มให้มันเพื่อช่วยมันนะครับมันร้อนนะครับแม้ผมว่าจะ เอาวัสดุนะครับมาคลุมนะครับช่วยแล้วนะครับก็แดดส่องมันนะครับยิ่ง อากาศร้อนอบอ้าวในช่วงที่ฤดูฝนตกนะครับแบบนี้ก็ยิ่งทำให้ทุเรียนเราเกิดอาการก็คือ เหมือนคนเพลียแดดนะครับ เป็นลักษณะแบบนี้เราต้องรีบช่วยเหลือเขานะครับเห็นแบบนี้เพราะนั้นผมจะทำร่มให้นะครับวันนี้เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ ทำร่มนะครับ ผมก็จะทำ ห่างออกมาสักประมาณอย่างน้อยๆก็80 เซนนะครับทำร่มบังทางทิศตะวันตกนะครับ อันนี้ผมใช้ง่ายๆนะครับเพื่อนๆมีสแลมดีๆ ก็เอามาบังได้นะครับบังเฉพาะทางด้านทิศตะวันตกก็พอนะครับ เพราะตอนนี้แดด ที่ทุเรียนกลัวมากที่สุดก็คือ แดดตอนบ่ายนะครับ หาตอนเย็นนะครับแดดที่อย่างเงี้ยทุเรียนกลัวนะครับ มันก็เลยนอนนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะช่วยมันหน่อยนะครับ หลายคนว่าทุเรียนไม่เป็นไรหรอกแดดจริงๆแล้วจากประสบการณ์ผมนะครับ เพื่อนๆ ถ้าไม่ช่วยเนี่ย เกือบ 100% นะครับ ตายนะครับ เพราะมันไม่มีอะไรช่วยมันเลย เราต้องช่วยเพราะทุเรียนมันยังอ่อนอยู่นะครับ ทุเรียนมันยังต้นอ่อนอยู่ เพราะฉะนั้นเราต้องช่วยนะครับ เราก็ช่วยทุเรียนก็เหมือนเด็กนะครับ ตอนนี้ก็คือความเขาเรียกว่าความแข็งแรงไม่มี ที่เราปลูกแบบนี้นะครับ ฝนชุกๆอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่ดีนะครับฝนชุกไม่ใช่ดีเท่าไหร่นะครับเพราะทุเรียนรู้อยู่แล้วว่า ทุเรียนชอบน้ำจริง นะครับ แต่ว่าพื้นที่บ้านผมเนี่ยมันเป็นดินทรายนะครับ น้ำมันจะ ซึมอยู่โดยรอบนะครับนี่น้ำมีตลอดเลยนะครับนี่ มันต้องช่วยเขานะครับ <coughs> จริงเราก็ช่วยอยู่นะครับ แต่วันนี้มาเจอนะครับ ในห่วงที่เราหยุดนะครับ เรามาดูโอ้ ทุเรียน รู้สึกว่า จะแพ้แดดอย่างแรงเหมือนกันนะครับนี่ นอนแล้วก็ใบเหลือน้อยนะครับนี่ใบเล่นร่วงเพิ่งมาเจอนะครับนี่หลายวันแล้วไม่ได้มาดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคนที่ปลูกทุเรียนมือใหม่นะครับ ก็หมั่นศึกษาเรียนรู้นะครับร่วมๆกันกับผมก็ได้นะครับ ผมก็ยังไม่ได้เก่งนะครับ ก็ยังดูคนอื่นเขาอยู่เป็นตัวอย่าง เป็นบางครั้งเราก็นำมาปรับ เราจะนำวิธีการนะครับจากสวนอื่น แล้วเอามาปรับประยุกต์ใช้กับสวนเรานะครับ เพื่อให้มันเกิดประสบการณ์นะครับ สวนอื่นทำอย่างนี้ สวนนั้นทำอย่างนี้ แต่ เราไปทำตาม เขาไม่ได้ทุกอย่างนะครับ เพราะว่าความชำนาญ ของแต่ละคนไม่เหมือนกัน แล้วก็พื้นที่ ภูมิอากาศนะครับ สิ่งแวดล้อม ดินน้ำ นะครับ อุณหภูมิก็มีส่วนนะครับ ในการที่จะทำให้ทุเรียน เติบโตนะครับ ไปได้ดีนะครับสำหรับวันนี้นะครับกับผม ช่อง สบายสบายตามใจครูจงรัก ก็ขอบคุณมากนะครับที่เพื่อนๆติดตามและให้กำลังใจ สวัสดีครับเพื่อนๆ